มีกระรอกเนาะ เขาโดดไปโดดมา ที่ต้นไม้นะ ขึ้นต้นมะเดื่อละ สงสัยจะไปหามะเดื่อกินนะ โดดไปฝั่งนู้นหรือเปล่า มะเดื่อเขาก็ดกนะครับตรงนั้นนะ เขาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ สำหรับน้องกระรอก วีหางแวบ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 อยู่ฝั่งโน้นนะ น้องกระรอกเขาก็ไม่ให้เห็นละ โอ้ห้อยโหนอยู่ฝั่งโน้น น้องกระรอกเขาไม่ให้เห็นเราก็มา ชมธรรมชาติไปเรื่อยครับผม สมกับว่าในน้ำมีปลาเนาะ ปลาเขาก็จะขึ้นเรื่อยอยู่ เป็นปลาตะเพียนโอ้ยไม่ใช่ปลาตะเพียนดิ ปลาสวาย น่าเขาขึ้นตรงโน้น ปลาสวายเขาก็จะขึ้นเรื่อยครับผม ตรงโน้น เสียงน้องกาเขาก็ขึ้นอยู่ข้างบนนั่นน้องกาน้องนกก็อยู่ข้างล่าง มีนกน้อยๆ ก็มี นก พิราบเลยเนาะ ส่วนน้องกระรอกเขาก็คงจะไปแล้วแหละ อ๋อเขายังอยู่ แต่อยู่ฝั่งโน้น น้องกระรอกเขาก็ ไปหาดอกแคครับผมนะตรงนั้นนะ ไปหาเด็ดดอกแคกินแล้วขมตายแล้ว นะ ห้อยโหนอยู่นั่น นะดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะ เข้าใกล้เข้ามากเขาก็จะหนีเนาะไม่ให้เราถ่าย น้องกระรอกตัวสวย เขาก็หาโฉบครับหาโฉบเหยื่อ สำหรับนก ตัวนี้เนาะ หาชงสงสัยจะหา โฉบปลาซิวหรือว่ากุ้งเนาะขึ้นมา เขาก็เดินท่อมท่อมท่อมไปเรื่อย ชะเง้อ ชะเง้อชะแงะ นะเขาก็ชะเง้อมองดูว่าพอได้โฉบไหม ใช่ไหมน้องนก จะได้โฉบไปเนาะนั่นแหละ นิ่งละไปเรื่อยเรื่อยละ เดินไปเรื่อยเรื่อยละ น้องนก เขาคอยโฉบปลาซิว ถ้าอยู่ใกล้ฝั่งเขาก็จะแมปเอาเนาะ ลมก็ดีครับแถวนี้ มาเจออีกตัวหนึ่งตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาคุยดินทำอะไรตรงนี้ เขาก็คุยดินตะกุยดินไป ตรงนี้ก็จะมีน้องนกด้วยเนาะ ส่วนข้างบนเนาะก็จะเป็นต้นมะกอก ต้นมะกอกข้างบนต้นใหญ่เนาะ ตรงนี้ สงสัยกระแตหรือว่ากระรอกก็กัด กัดลงมาอยู่ที่มือนี่เก็บได้อยู่ที่มือนี่ครับ นี่ครับ เป็นมะกอกน้ำหรือเปล่าไม่เข้าใจ ส่วนตัวนี้เขาก็ตะกุยดิน เห็นไหมครับ ตรงชายป่านะ นะเขาตะกุยดินแวบแวบแวบ ตะกุยดินเพลินไปเลยตรงนั้นนะ สงสัยก็จะทำรูหรือเปล่า เขากำลังตะกุยเพลินไปเลยนะ มาตะกุยเพลินไปเลย ชะเง้อละชะเง้อละ ชะเง้อชะแงตั้งตั้งคอชะแง อ๋อ รู้แล้วงานนี้ว่าเขาตะกุยดินทำอะไร เขาตะกุยดินเพื่อหาไส้เดือน เมื่อกี้เห็นเลย เห็นเลยว่าเขาหม่ำ ไส้เดือนเนาะ โอ้โห เขาหม่ำไส้เดือนเฉยเลย นะตะกุยอีกแล้วนะ ตะกุยอีกแล้ว เขาก็จะหลบก่อน เขาก็จะหลบก่อนมาใกล้เขาก็หลบ ฝั่งโน้นก็จะมีน้องนก สองตัว บรรยากาศก็เริ่มครึ้มแล้ว ข้างบนน่ะ สงสัยจะตกแน่นอนเลยฝน นั่งกินลมชมวิวครับผม ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะ ปลาดุกตรงนั้นก็ขึ้นบ่อยมากเลย เห็นตัวเลย บายบายครับท่านผู้ชม